ดูหินเผื่อเราด้วย มาแล้ว เป็นไงบ้าง ไปอ่านความรู้ว่าไง
ถือจนเหี่ยวแล้ว For you บอกไป
For you ให้ใครอ่ะ
ให้อาจารย์
ว้าขอบคุณค่ะ
ไปดูมาแล้วมันคือ
เป็นไงความรู้
มันคือโครงร่างตะข่าย
อะไรนะ polygonal vein
เวน
network เออ network
เกิดยังไง เกิดได้ยังไง ตาข่ายนี้เป็นตาข่ายของอะไร
ไม่เห็นมีบอกเลยอะอาจารย์
เนี่ย เหมือนเมื่อกี้เลย ที่เราไปดูที่ที่แล้วใช่ไหม เป็นหินปูนที่มีเนื้อดิน ไอ้ตาข่ายเนี่ยก็คือเนื้อที่เป็นริ้วดิน ลองหยดกดดิ ตรงที่เป็นเส้นๆเนี่ย มันจะไม่ฟู่
แต่ตรงที่ไม่เส้นจะฟู่ใช่ไหมคะ
อ่ะลอง
ว้าว ตรงไหนอันนี้
แล้วตรงนี้ตรงที่มันนูนขึ้นมา
เอาตรงเส้นเอาตรงเส้นเยอะ
เห็นปะ เพราะมันเป็นโคลน
ๆอ๋อ
แล้วก็พอมันเป็นโคลนแล้วมันกลายเป็นหินมันแข็งกว่า มันไม่ละลายน้ำเหมือนปูน มันก็จะนูนขึ้นมา เห็นไหม ตรงเส้นๆจะนูนกว่า ก็คล้ายๆตรงเมื่อกี้เลย เป็น Argillaceous limestone เหมือนกัน แต่รูปร่างที่เป็น pattern เนี้ยเกิดในช่วงที่มันกลายเป็นหินแล้วมันก็เกิดเป็นคล้ายๆแบบเหมือนสาหร่าย แต่จริงๆไม่ใช่สาหร่าย เมื่อก่อนเข้าใจว่าตรงเนี้ยเป็นสาหร่าย stromatolite เขาก็เลยเรียกว่า โครงสร้างที่เป็น stromatolite ตอนแรก
ว้าว นี่แหละคุณค่าที่คุณคู่ควร
แต่พวกเนี้ย พวกไอ้ที่รอยแตกอันนี้คือเกิดที่หลังตอนกลายเป็นหินแล้วเนาะ เห็นปะ เป็น vein แทรก ลองหยดอันนี้น่าจะเป็น calcite vein
ไหนแป๊บนึง
แล้วขวดก็คอยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะ
เห็นปะเป็นผลึกผลึกผลึกเลยเนี่ย เป็นผลึกเล็กๆ
อืมใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ เส้นๆ แล้วอันนี้เราสามารถดูเบสหินได้ไหม ลองมองสิคร่าวๆว่ามันเอียงไปทางไหน
เอียงมาทางนี้
เนี่ยลองดู นี่ลองดูเส้นเห็นไหม
เบ็ดหินเอียงทางนี้
เห็นป่ะตามเส้นแนวอย่างนี้เลยดำๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ตอนหลังเมื่อวานโดนด่ามาเยอะเรื่องเบดหิน ทางนี้ทางนี้ สูบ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 แป๊บแป๊บแป๊บ พี่ถ่ายให้